ใครมองหารถยนต์ SUV นะครับที่รูปทรงสปอร์ตนะครับที่สำคัญคือเป็นรถทรงแฮชแบ็กนะครับแนะนำ1คันครับลูกค้ากับว่าตัว Mazda CX-30 นะครับ 2.0 SP นะครับคันนี้ปี 2021 นะครับพร้อมหลังคาสลูปนะครับไปดูกันว่านะครับคันนี้นะครับคุณได้อะไรบ้าง ส่วนของด้านหน้าดีกว่าลูกค้า เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running นะครับพร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมกับสี piano black นะครับบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามมากนะครับพร้อมชุดแต่งนะครับรอบคันนะครับส่วนของตัวล้อแม็กครับลูกค้าเป็นแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับขอบ 18 นะครับเจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนยางมาให้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับต่อไปนะลูกค้าไปดูกันว่าเครื่องยนต์นะครับจะดีขนาดไหนนะครับไปดูกันเลย ส่วนของเครื่องยนต์ครับลูกค้าคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 2.0 นะครับ 165 แรงม้า ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับรองรับเชื้อเพลิงเรื่องของตัวแก๊สโซฮอล์91 95 E10 และ E85 นะครับที่สำคัญคือนะครับน็อตไม่เคยขยับครับลูกค้าทุกส่วนเม็ดอาร์คทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ มาดูกันว่าภายในนะครับจะสวยแค่ไหนลูกค้าไปดูกันเลย นะครับ ด้านในครับลูกค้าเป็นคุมโทนสีดำนะครับวัสดุเบาะเป็นแบบหนังนะครับปรับแบบไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังครับ multifunction นะแล้วก็ Paddle Shift ด้วยนะครับ ด้านคอนโซลกลางนะครับมีสามารถปรับเป็นแอปพลิเคชันนะครับลูกเล่นได้หลายรูปแบบนะครับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8.8 นิ้วนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าได้ไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับด้วยเลขไมล์เพียงแค่ 39,000 กิโลนะครับ ภายในนะครับกว้างพอสมควรนะครับนั่งได้ประมาณ 5 ท่านเนี่ยบอกเลยว่าสบายแน่นอนครับ และที่ส่วนของด้านท้ายครับลูกค้าต้องบอกเลยว่าได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับปลายท่อคู่แบบโครเมียมครับลูกค้าด้านหลังนะครับมีไฟทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันครับคือไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับที่สำคัญคือตัวนี้ครับเปิดแบบ automatic นะอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ใครที่ได้ไปใช้นะครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนผมบอกเลยว่าคุ้ม ใครนะครับต้องการครอบครองคันนี้ลูกค้าผมบอกเลยว่าต้องรีบมานะครับเพราะรถไมล์น้อยแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับแจ้งก่อนละกันว่าไม่ต้องมีค่ามัดจำครับสามารถทำเรื่องได้เลยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนดำเนินการภาษีนะครับรวมถึงบริการส่งมอบถึงหน้าบ้านฟรีนะครับและที่สำคัญวารันตีจากศูนย์บริการครับลูกค้า2 ปี 20,000 กิโลเมตร รถแบบนี้นะครับอย่ารอช้าทักมาได้เลย